วันนี้เราจะมาเรียนกัน โอเคครับ อะไรเนี่ยคุยกันเหรอ คุยรูปอะไรนะคุยรูปสี่เหลี่ยมครับ หาซื้อได้ที่ไหนนะ คุณครูยังไม่เคยเห็นคุยรูปสี่เหลี่ยมได้เลย อืม ผมจำไม่ได้ว่าผมหาซื้อได้ยังไง ว่าเขายังชั่วหืมเขายังชั่วอะไร เขายังชั่วเพราะว่ามันยังเป่าเสียงได้อยู่ครับคุณครู อย่าให้รู้นะว่าทำอะไร อะไร นายนายนายบอกว่ามันคือ นายบอกว่ามันคือไอโฟนคุณครูครับเขามีไอโฟน อ้าฉันปกปิดตัวตนไม่ได้ คุณครูอย่าไปคุณครู อย่าไปนะ อย่าเอาไปนะคุณครู ไม่ อย่าอย่านะ นายคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า ฉันก็คิดเหมือนที่นายคิดนะ นี่มันโรงเรียนอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่ว่าคือฉัน ไปก็จำเลย แต่ไปที่ห้องเรียน กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างนอกเนาะนายใช่ คุยกันเรื่องอะไรอยู่หรอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตัดไปที่ ไอโฟน ฟ้า ตัดไปที่ห้องเรียน โอ้ยตัดไปนั่นแหละ งั้น คราวนี้จะไม่เอาไอโฟนมาเรียนด้วยแล้วเนาะโนบิตะถูกต้องแล้วจ้ะ ฉันก็ไม่เอามาแล้วด้วย ดีเลยเนาะถ้าพวกเราไม่เอามาน่ะ มาปาร์ตี้กันเลยทุกคนทุกคน ห้องเธอทำไมจังเลยร้องไห้อยู่เหรอ ไอโฟน แต่ว่านะ พ่อแม่เธอบอกว่าวันนี้เธอก็ตั้งใจเรียนอยู่นะ เดี๋ยวซื้อไอโฟนให้ใหม่น่ะ จริงนะ งั้นต้องรีบไปเอาแล้วว้าวอ่ะอ่ะยูฮูยูยูยูว้าว สงสัยจะสนุกใหญ่เลยแหละอะไรโฟนน่ะ ว้าวไอโฟนใหม่ทุกคนมาดูนี่สิที่ฉันเอามาให้ดูนะทุกคนสงสัยหรือเปล่าทำไมเราถึงมีการขุยลูกไผ่อะอีกแล้ว เมื่อกี้เราเก็บขุยลูกไผ่ตอนนี้เราเอาออกมาเตรียมพร้อมกัน Dancing เหรอการร็อก โอเคว้าว เย้ ดีเลยดีเลยโย่จัดไปเลยพี่ ว้าว โอเคฉันเป็นตอนจบที่ happy ending จริงๆและฉันแทบจะน้ำตาไหลเลย ฉันชอบมากเลย ว้าว สนุกไหมล่ะวันนี้บอกแล้วสิเอาทุกคนจัดเพลงต่อไปไปเลยทุกคน โอเคดีมาก อ้าวฉันชอบเพลงนี้จริงๆตอนตอนจบคือสนุกมากๆเลยอ่ะ อ้าวฉันน้ำตาจะไหลจริงๆฉันชอบมากเลยอ่ะ ว้าวจบแล้วล่ะ